อันนี้ตัวมักกะโรนีเหรอ
ตัวมักกะโรนีโห
มักกะโรนี มักกะโรนี
มักกะโรนีผลจำไว้นะจำไว้มันคือมักกะโรนีผลมักกะลีมักกะเนี่ยอะไรไม่ใช่มันคือมักกะโรนีผล เขาผิด
อันนี้คือตัวอะไรอะ
มักกะโรนีผล
หรอแล้วทำไมผู้ชายไปชอบตัวแบบนี้อะ
อ้าวก็นี่ไง
มันเป็นการ์ตูนในวรรณคดีไง
อ๋อจริงเห
ใช่
ใช
รอ่
ตัวเป็นคนตัวเป็นคนหน้าเป็นไก่
อยู่อย่างนี้เลยเหรอ
มีปีกจะใส่รองเท้าบูท ชื่อมักกะโรนีผล
จริงปะ
ใช่
จริง
ใช่สัตว์ในวรรณคดี
พี่แพรจริงจังมาก
อ้าวไม่ได้เรียนเหรอ
เออทำไมเด็กรุ่นนี้ไม่เรียนแล้วหรอนี่เรียนนี่ยังเรียนอยู่นะ
คู่ไง อะไรวะ มีอะไรบ้าง
ใช่
ป่าหิมพานต์อ่ะมันจะมีสัตว์ที่แบบว่ารู้จักป่าหิมพานต์
รู้จักไหม
มีอัลมอนด์มี
ไหม
อะไรอ่ะ
เห็นมาพายไงอัลมอนด์แมคคาเด
มัน
มันก็จะ
เมีย
ถั่ว
นี่ถั่วลิสงเงี้ย
ปังอ้าอะไรเงี้ย
ลูกเกดขอลูกเกดด้วย
ลูกเกดมาได้ไงเขาเป็น
กาโนล่า
กาโนล่า
ใช่จริงๆเป็นอย่างนั้น
ป่าหิมพานต์ทุก
ร้อนนะคะ
ไม่แล้วแซนดี้ไม่เคยเรียนหรอในแบบประถมมัธยมอะเรื่องป่าหิมพานต์อะ
ไม่เปิดแอร์แล้วมั้ง
หรอ
เขาเปิดอยู่
จริงเหรอ
มันนี่ตัวหน้ามันเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่
ใช่
มักกะโรนีผล
เมื่อวานพี่ไปเปิดอยู่เป็นรูปแบบรูป ตัวหน้าเป็นไก่
แล้วก็มีอะไรนะกินนอน
หลิงหลิงเล่นเป็นตัวเนี้ยคิดดูดิ
ใช่
หลิงหลิง
กินนอนแล้วก็ตัวกินนอน
หลิงหลิงโคงอ่ะ
ไม่แล้วผู้ชายชอบแบบนี้เหรอ
อ้าวก็
เอ้ามันเรื่องในแบบวรรณคดีอะไรเงี้ย
ใช่
ไม่เลยมันเป็นสัตว์อะมันแปลงร่างได้
ใช่
อ๋อแล้วแปลงร่างก็เลยสวยเลย
ใช่ ใช
ใช่
ใช่
่
อ๋อแล้วไม่ตอนเป็นสัตว์ไม่เห็นสวยเลยอ่ะอยู่เหมือนอะไร
สวย
จริงเหรอ
สวย
อันนี้เขาวาดแบบไอ้นี่แบบ เออสวยนี่เห็นไหมแก้มรูปหัวใจด้วย ใส่รองเท้าบูทชิคๆในป่าแต่ใส่รองเท้าบูท เอาก็
ว้ายทะลุ